โอ้ยเพื่อนๆนะคะ วันนี้เรามาดูน้ำดอกไม้สีทองปลอดสารพิษนะคะ เพื่อนๆ ปลอดสารพิษดูผิวพรรณนะคะ สังเกตดูว่ามะม่วงไหนนะคะ เป็นมะม่วงที่ไม่มีสารเคมีนะเพื่อนๆดูผิวนะคะ ผิวพรรณเขาไม่ดีนะเพื่อนๆ ผิวพรรณเขาจะประมาณนี้แหละ เราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะคะ ก็จะเป็นมะม่วงปลอดสารพิษนะคะ อันนี้เป็นน้ำดอกไม้สีทองนะคะ เพื่อนๆ น้ำดอกไม้สีทองเนาะ เป็นมะม่วงในสวนของเรานะคะ มะม่วงในสวนของเรานะคะ เดี๋ยวมาดูอันนี้อีกทีนึง ผิวพรรณแม่คุณ ผิวพรรณแม่คุณลองดู แต่รับรองว่าหวานนะคะ เพื่อนๆ รับรองหวานแน่นอน เพราะว่าเขาแก่จัดแล้วนะคะ เพื่อนๆเนาะ แก่จัดแล้ว แก่ไม่แก่ลองดูนี่กระรอก กระรอกกิน กระรอกกิน ดูนี่ ดูนี่นะ กระรอกกินนะคะ เพื่อนๆ กระรอกกินมะม่วงของเรา ดู นี่นะคะ อันนี้เป็นน้ำดอกไม้สีทองนะคะ เพื่อนๆ น้ำดอกไม้สีทองลูกใหญ่ๆนะคะ ปีนี้อย่างที่บอกเลยผลผลิตเราไม่ดีเท่าไหร่ ผลผลิตไม่ดีนะคะ ปีนี้ไม่ดีเลยนะคะ นะ ปีนี้ไม่ดีนะคะ แค่ว่ามีกินเนาะ มีกินก็แค่นั้นแหละนะคะ เพื่อนๆ เนาะ ผลผลิตปีนี้ไม่ดี ปีนี้ไม่ดีเลยนะคะ แต่ผิวเขาสวยเนาะ แบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ เพื่อนๆ ผิวสวย ลูกใหญ่นะคะ น้ำดอกไม้สีทอง ผิวสวยลูกใหญ่นะคะ เพื่อนๆ น้ำดอกไม้สีทองเรานะคะ น้ำดอกไม้สีทองนะคะ นี่ นี่ลูกนี้เพื่อนๆลองดูลูกนี้ โอ้ ลูกนี้ ดูนี่นะคะ ลูกใหญ่สวยจริงๆ สวยจริงๆนะคะเพื่อนๆ น้ำดอกไม้สีทองเรานะคะ ลูกใหญ่ ประมาณนี้แหละนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ